สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับวันนี้นะครับก็ เป็นวันที่ 17 นะครับ 2565 นะครับวันอาทิตย์นะครับ ยามบ่ายๆนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power ของ Pro Eurotech นะครับ Pro 2005 นะครับ เข้ามาแล้ว 1 แท่นนะครับ สภาพก็ประมาณ 95% นะครับประกันก็เหลืออยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ประกันนะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับโปรยูโรเทคนะครับโปร2005นะครับ ตัวนี้นะครับจะมี cross ในตัวนะครับ จะมี cross ในตัวนะครับเนี่ยครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง มีแต่รถแรงๆ อยู่เส้นคลองหลวงนะครับ ปืดปัดปืดปัดนะครับ เสียงรถนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี cross ในตัวนะครับเนี่ยครับ cross นะครับ สามารถสั่ง mix เอา mix เข้านี้เลยนะครับ แล้วก็ตัด cross ได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับสามารถขับ 15 ได้ข้างละ 1 ถึงข้างละ 2 นะครับ ฟังในบ้านนะครับ แต่ถ้าอิ่มๆก็ข้างละ 1 นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าขับกลางก็ข้างละ 2 นะครับ 12 ข้างละ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับสติกเกอร์ประกันนะครับ ห้ามฉีกนะครับ ห้ามแกะนะครับ ถ้าแกะก็ประกันหมดนะครับ ไม่มี ใดๆทั้งสิ้นนะครับ กรณีทุกกรณีนะครับ ไม่ให้ฉีกนะครับนะครับ สัญญาณเข้านะครับจะเป็น jack phone ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น XLR นะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วหรือ speakon ก็ได้นะครับ สามารถบิดได้นะครับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับถ้าไม่ใช้ cross นะครับก็ตัดนะครับ หรือจะเป็นขับกลางหรือมอนิเตอร์นะครับ อะไรต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ของประกันเหลืออยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับ บาร์โค้ดยิงนะครับได้เลยนะครับ ของมือเดียวนะครับ ของมือเดียวอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับสภาพนะครับพวกหูนะครับ หูหน้านะครับ หูข้างนะครับ หูขันน็อตนะครับนี่ครับ สภาพยังสวยกิ๊กนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรผมก็เบอร์นี้เลยนะครับ 0837398945 นะครับ เดี๋ยวหางบนะครับ หางบเปลี่ยนป้ายก่อนนะครับนี่ครับ ป้ายพังเยอะแล้วนะครับ หางบเปลี่ยนป้ายแป๊บนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ลูกค้านะครับ สวยๆงามๆครับ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ ป้ายโอ้โหขาดจัดนะครับ หนักเลย นะครับ ป้าย นะครับป้ายนะครับ ป้ายนะครับ 2,000 นะครับ ขอโปร2,500นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับขับเบียดได้นะครับขับกลางแหลมนะครับชัดเจนนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ผมนะครับจะต่อสัญญาณ mix นะครับ เข้ามาหา power เลยนะครับ ไม่ต้องผ่าน cross ผ่านอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ผมจะขับเบสแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ผมจะขับกลางนะครับ ผมจะตัด cross เอาข้างหลังนะครับ เสียงมันก็จะได้ประมาณนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ 3,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ นะครับมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับว่า เป็นไงบ้างนะครับ Channel A นะครับผมจะขับเบสนะครับให้ลูกค้าได้ฟังน้ำเสียงนะครับ Channel ที่2นะครับขับกลางแหลมนะครับในแท่นเดียวกันนะครับ 3,500 บาทนะครับแค่นั้นนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับประกันเหลืออยู่ประมาณ4 เดือนนะครับนี่ครับ Channel B นะครับขับกลางนะครับ Channel นี้นะครับเนี่ยครับ15นะครับข้างละ1ข้างละ2นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับChannel A นะครับขับเบสนะครับนี่ครับ ตัดเบสนะครับ นะครับ ผมเอาตัวนี้ตัดนะครับนี่ครับนี่ครับเนี่ย ตัดอยู่ประมาณ125นะครับกดไปเบสนะครับนี่ครับ แต่ถ้าเราไม่กดเบสนะครับนี่ครับมันจะเป็นเสียงนี้นะครับแต่ถ้ากดเบสนะครับดูนะครับ นะครับน่าจะต่างกันนะครับนี่ครับ ผ่านตรงนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเข้ามานี้เลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้ผ่านคอร์สผ่านอะไรนะครับตรงๆนะครับเพียวๆนะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ 3,500 บาทนะครับสวยๆนะครับ 95% นะครับสภาพ นะครับนี่นะครับโปรนะครับยูโรเทคนะครับโปร 2,500นะครับราคาอยู่ที่นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้าก็มีให้ลูกค้าเยอะนะครับตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับต่างๆนานานะครับกำลัง จัดนะครับการอยู่นะครับลูกค้าต้องการก็ทักเข้ามาได้นะครับดอกลำโพงว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับโซนมือหนึ่งนะครับนี่ครับ โซนมือหนึ่งนะครับ ก็มีให้ลูกค้านะครับ ว่าจะเป็น rack นะครับต่างๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ การไลฟ์นะครับเป็นการที่ว่าต้อง นะครับรายละเอียดนะครับ ต่างๆ นานานะครับ ต้องมีให้ลูกค้านะครับ ก็โปรยูโรเทคนะครับ จบที่3,500นะครับลูกค้าสนใจนะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นนะครับ ก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ ราคาที่ อุ้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ราคาอยู่ที่หมื่นนะครับ ผมมีราคาหมดนะครับ ตั้งแต่3,000 บาทนะครับนี่ครับ เป็น P4 นะครับนี่ครับนี่ครับ3,000 บาทผมมีนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ครับ3,000 บาทนะครับ แล้วก็นี่ครับ4,300ก็มีนะครับ MT นะครับ MT นะครับ2,800นะครับ หรือจะเป็น MT 3,800อยู่ที่6,900นะครับ หรือราคาอยู่ที่ 9,000 ก็มีนะครับ PH 6,000นะครับ หรือMT 800นะครับ ก็อยู่ที่ 15,000นะครับมือหนึ่งนะครับ ประกัน 1 ปีนะครับ MBA ก็มีนะครับ พวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ราคาอยู่ที่11,000 9,000นะครับ ตัวรีวิวนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าผมนะครับ ผมจะตรงที่ว่าเน้นๆนะครับ ผมที่ลงผมลงมาขายนะครับนี่ครับ พวกมิต่างๆ นานานะครับ ผมกะ เอาแต่ตัวเน้นๆนะครับนี่ครับ พวกนี้นะครับ ครับในใจผมนะครับ ตอนนี้นะครับในใจผมนะครับ ในใจผมก็อยากรีวิวนะครับ power ทั้งหมดที่อยู่ในร้านให้ลูกค้านะครับ ได้ชมก่อนนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างให้ลูกค้านะครับ เนี่ยครับผมอยากรีวิวในใจผมอยากให้มันหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ power นะครับกำลังใกล้แล้วนะครับ เหลือประมาณอีกประมาณสัก นะครับ วันละ2-3ตัวนะครับ3ตัวก็ประมาณสัก10วันนะครับ ผมก็จะรีวิวนะครับ แต่กลางคืนนะครับ ผมจะให้เวลามีให้นะครับ กลางคืนผมจะเป็นดอกลำโพง แล้วก็ EQ คอร์สนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็ยังหาเวลาอยู่นะครับ กลางคืนก็จะมา นะครับพวกคอร์สนะครับ EQ ต่างๆนะครับ สายอนาล็อกก็ จะค่อยๆนะครับ ระบายนะครับให้ลูกค้านะครับ ตอนกลางคืนนะครับประมาณนี้นะครับ อยู่ที่นะครับ 3,500 บาทนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม